แม่บ้านแม่บ้านที่บ้านชุงเดือนละหมื่นห้า แต่ไม่มีวันหยุดนะ
เอาดูพ่อใช่ไหม ก็โอเค
ไม่มีวันหยุดมันไหวเหรอวะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเจ้นั่งเล่นโทรศัพท์
เอามันไม่ได้นอนนะดูคนแก่คือแบบ
นอนป๋าชุงนอนปกติแล้วตอนหลัง
ฟ้าหลับเหรอก็โชคดี
ตอนหลังนี่นอนแล้ว ลุกเองเยี่ยวเองได้หมดแล้วไงเจ้ทำอะไรเองได้หมดแล้ว
เออดีดีดี อย่าพูดเลยเหรอ อย่าพูดยังไม่ได้ไม่มีเสียง
แค่ไม่มีเสียงก็พอ
แค่นิดเดียวนำนำไปตีแม่ไปตีออกไปตีแป๊ก
ไปเสียตอนจังหวะเราเสิร์ฟแหละเฮียเวลาเฮียโกเขาแยบคืนกลับมาพวกเรารับยาก
แค่ นำอยู่ไปงัดสิบห้าออกเออไปแป๊กไม่ไม่รับก็ไปแป๊กก็
จริงๆเฮียตีดีเลยแหละแต่เฮียเสียอย่างเดียวเองเฮียชอบคิดว่ามันไม่ลงเฮียชอบแบบว่าปล่อยใช่ป่ะ
เออ
<laughs> แล้วจังหวะมันลงประจำเลย
เออ ปกติด้วยก็ไม่เออเราไม่ตีได้อยู่แล้วพี่ก็แป๊กออกสามลูกอ่ะ
จริงๆเฮียตีดีเลยแหละ เสียจังหวะที่แบบว่าไปตัดสินใจว่ามันจะไม่ลง
ตีเลยดีกว่า ไม่เสิร์ฟแม่เสิร์ฟไม่รับเลย
อืมต้องมีต้องมีเดี๋ยวไม่ใช่เฮียเปียกตัวจริง
ที่โอ้ย
เฮ้ย
หยอดด้วย
จะบอกว่าห้ามลาพี่หลงคงรู้นะคงมาช้านะ
รู้มาเป็นรถติดแหละ
ไม่รถติดหรอกพี่ว่าเขาตั้งใจมาช้า เพราะว่าคนมันเยอะ คิดว่านะ
ได้แล้วแปดคนเลยได้
แต่คนกำลังได้อยู่ยังได้อยู่
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
เอาใหม่แล้วทีนี้
เจี๊ยบบอกว่าขอสูงสูง ใช่ไหมเจี๊ยบขอสูงสูง
เดี๋ยวมารอเล่นด้วยกัน นี่ป่ะเฮียคนนี้ป่ะที่เฮียบอกหน้าตาดีๆหมดใช่เลย
อันนี้เหรอ พวกเธอนี่ก็โห
ไม่แต่มันจะมีสองคนคนนี้ก็ดีแต่มันจะมีอีกคนนึง
โอ้โห มึงรู้ด้วยว่ามีสองคน
ไม่เดี๋ยวยืมพวกกัน
เอาลายชุ้งมาแอปเด้ลายเมียชุ้งมาแอปเด้
โอ้โหหยอดลูกนี้น้ำหนัก
เต็มด้วย
ชุ้ง ทักพี่หูดิ
พิมพ์ไปบอกแล้วว่าซื้อน้ำให้แล้วนะเขายังไม่อาบน่าจะขับรถน่าจะเอารถใหญ่มา
เพราะเขาเขารู้ใช่ไหมว่าเราจองสองคอร์ดนะ
มาไหนมาไหน
กลัวเดี๋ยวเขาคิดว่าจองคอร์ดเดียวอย่างนี้
เขาเข้าใจว่าจองสองทุ่มหรือเปล่า ถึงว่าพี่อู๋เข้าใจว่าจองสองทุ่มแน่เลย เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะแบบนี้เลยพี่อู๋มาบอกว่าเอาผมไม่ได้
เออโทรไปเลยโทรไปเลย โทรไปหาเขาเนี่ย
เออแต่จริงๆถ้าเราเปลี่ยนเป็นสองทุ่ม
พี่อู๋น่าจะคิดว่าจองสองทุ่มแน่เลย
สี่ทุ่มอ่ะ ขอให้ชุ้งไม่ได้ อ่ะแล้วตอนนี้ใครดูอ่ะ
ใคร
ใครดูลูก
เมียเมียกลับทุ่มหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยชุ้งอุ้มอุ้มแม่พี่สาวดูให้ก่อนแป๊บนึง
อ้าว เมียอ๋อเมียกลับทุ่มหนึ่ง
ถึงบ้านทุ่มหนึ่ง
อ้าวแล้วไปทำงาน แล้วแล้วคือทำงานเสร็จแล้ว
ใช่
แล้วมาอยู่ดึกไม่ได้ก็เมียเลิกงานแล้ว
ก็ไม่มีคนช่วยมันดูอ่ะมันก็ต้องนอนไงพรุ่งนี้มันไอ้นี่เช้า ลูกชุ้งเวลาชุ้งไม่กลับมันไม่ยอมนอน พี่อู๋ ฮัลโหล ตีทุ่มหนึ่งนะพี่อู๋ อ๋อโอเคอ๋อ
เออนั่นไง นึกว่าโหลืม
นึกว่าเข้าใจแบบครั้งที่แล้วอีกว่า
เฮียลืมไม่ลืม
สองทุ่ม
ก็ผมนึกว่าจองจองได้สองก่อนช้าผมก็เลยออกมาช้าหน่อย
อ่า ใช่ใช่ใช่เหมือนที่เหมือนกันเลย
เพราะมันไม่มีที่นั่ง
ใช่ก็รออยู่ดีอ่ะ
นี่ครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับเฮ้ยยังเอาครบแล้ว
เฮียหนูเฮียหนู
ไม่มาแต่ดูว่านะไม่มา
ฮัลโหลอ้วน
งานเข้าอะดิ
ถ้าจะขึ้นนอนอ่ะผสมไอ้ เอซิแลหรือแล้วก็แฮร์เรียมันด้วยนะหรือทั้งหมดต่อไป ตามหมดเสร็จหมดแล้ว
ยับยับ
เหลือแค่กินยาก่อนนอน ไม่เดี๋ยวเรากลับไปเราซักให้เองเราจะซักกองเสื้อเราเราตั้งใจไว้อยู่แล้ว
อ่ะช่วยโอ้แล้วมาโอ้
เออ
พร้อมเลยเปล่า
เราจะซักกองเสื้อตีแดด
เออเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอ
พร้อมเลยเปล่า
ตีก่อนก็ได้เจ๊
ยังไม่ได้ใส่รองเท้า
ตากฝนมาเหรอ ทำไมมันดูเปียกๆวะอ๋อ
ไม่มันเลยเกมแรก
เอามา
วอร์ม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 
สามคนหนึ่ง
ไม่อยู่นี่นะครับมัน
ขอบคุณครับ
เอาแจ๊คมาสามแล้วก็ก็ต้องตัดคน เอาแจ๊คมา
ตีก่อนก็ได้ตีก่อนก็ได้ตีเลยเสียเวลา
เดียวนี่นักกีฬาก็ นักกีฬาได้
มาเอ้ยรออะไร
คู่แข่ง ตอนนี้นะคู่แข่งที่เปิดร้านตอนนี้เขา ค้าเขามาเพียบเลย คือเขาตั้งใจเขามากกว่าเขามีแบรนด์อะไรใช่ไหม เขามีรถลาเข้ามาบริษัทพี่ไม่มีรถลาเลย
อาศัยจากลูกค้าเก่าๆ
ไม่หมดลูกค้า
ก็ยังดีนะว่าเขาให้โอกาส
แต่ไม่ให้ไปแล้วไง
หมายถึงว่าบริษัทเหรอไม่ให้เปิด
ไม่ มองว่าไม่คุ้มไปแล้วขายไม่ได้ เปิดบูธมัน มันจะขายเลย
มันไม่ได้ขายหรอกมันให้คนรู้จัก แต่คุณก็ต้องมีจุดเด่นไงถ้าราคาก็ไม่ได้ของมันก็น้อยอีก
ของแพง
หรือคุณเป็น คุณสมัยคุณเอา
คือเขาไม่ พอ พอมันมีแบรนด์จีนเข้ามา ไม่ใช่แบรนด์จีนหรอกแบรนด์ยุโรปแต่ผลิตจีนเหมือนกันเราก็แบรนด์อเมริกาผลิตจีนแต่เราตั้ง เราตั้ง ไปเจอ
จริงๆคือต้นทุนเราสู้เขาได้ใช่ไหมแต่ว่าเขาตั้งราคา
ต้นทุนเราประมาณแสนห้าแต่เราตั้งสามแสนเก้า ลดก็เหลือสามแสนห้า แต่ขณะที่จีนตั้งประมาณสามแสน ก็อาจจะลดได้ไม่ถึงสาม ไอ้แบรนด์ยุโรปเนี่ย ไม่พูดถึงแบรนด์จีนแท้ๆนะอันนี้แบรนด์ยุโรปจีนเหมือนกันนะครับ พอเขารู้ว่าบริษัทนี้เอาตัวนี้เข้ามาขายอยู่ที่ประมาณ เลิกขาย ไปขายตัวใหญ่
ลง
ไปให้กูขายอะไรกันวะ
ไว้ไม่กลับ
ตัวใหญ่แค่ละสองสามล้านอ่ะปีนึงจะขายได้กี่คัน แต่เขาขาย คนทำไมล้าน สักล้านแปดเนี่ยต้นทุนก็ไม่ถึงล้าน
ซื้อไม่ได้เลย
เพราะจริงๆก็ล้านห้า
คนซื้อไม่โง่นะเขาแบบรู้เยอะนะราคาราคาเขาแบบเขารู้ว่าแบบราคาต่างๆอ่ะ
ชอบที่โง่อ่ะผมไม่ได้กำไรเลยนี่
เรียบร้อยเลยตีเข้า
ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เลย
เออไอ้คนพนักงานขายคนคนขายเขาก็ต้องรู้นี่ว่าต้นทุนมาเท่าไหร่ถูกไหม
แล้วบังเอิญมันมีตัวนี้ที่รู้อะเพราะว่า ตอนนั้นที่ไปทำงานแล้วตอนนั้นเขาเพิ่งจะแบบ product ใหม่ขึ้นมาก็จะทำโปรโมชั่นว่าเออถ้าซื้อตัวเนี้ยให้ราคาก็อยู่ประมาณล้านห้า ก็เลยรู้ไงว่าตัวนี้ล้านห้ามันมาขายสามไอ้แสนห้าคุณให้มาขายสามแสน คุณกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่เราขายของเพื่อร้อย
ออกออกออกดีใจด้วย ออกออกน้ำตาออกน้ำตาโดนแก้เลย
แต่กี้พอดีพอดีพัดลมจะออกนะ
เป่าอยู่
เนี่ยพัดลมมันจะปล่อยพัดลมมา
ของกำไรไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็ไม่ถ้าหนูจะขายเครื่องตักเหมือนกันเมื่อก่อนนี้ปีต้นเอ่อกำไรประมาณเจ็ดสิบเมื่อก่อนเจ็ดสิบเออแต่ไม่เคยถึงร้อยนะร้อยไม่เกิน เพราะว่าเจ็ดสิบนี่คือเราบวกไว้ก่อนด้วยนะเออห้าสิบก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ลดกว่านี้ไง
เลยนะเข้าใจทุกอย่างราคาไม่ได้ขายกันก่อน
ใช่แล้วแบบ มันคือมันไม่ใช่ของที่นำเข้ามาง่ายๆไง
ถูก ตอนนี้เราเพิ่งรู้ว่านี่แม่ง เข้ามาเต็มบ้านเต็มเมือง
เออ เดี๋ยวนี้โอ้โหแล้วแม่ง Shopee Lazada อะไรโอ้โหพัฒนาไปหมดเลย
ใช่ เนี่ย
ออกออกออกเดี๋ยวลงอีกดิ
ง่าย
ลง
ลงอีกอ่ะ
ลง
ลงอีก
นี่มีพัดลมอยู่นี่
ลงมันดูว่าจอจริง
เอาง่ายๆนะรถเข็นกวาดพื้นอ่ะแบบที่แบบแมนนวลไม่มีอะไรเลย
ที่มันหมุนหมุนนะ
ที่แบบไม่มีมอเตอร์ไม่มีอะไรเลย ที่ขายตัว ในตลาดข้างนอกขายตัว ใกล้เคียงประมาณหกพัน
โห ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย
แต่ไม่ยี่ห้อแต่มันเหมือนกันเป๊ะเลยไง
อ๋อ ถ้าคนที่เขาใช้แบบ ใช้ทำงานคือเขาไม่สนใจหรอก
ลูกค้าพี่อ่ะซื้อได้สี่พันด้วยซ้ำเขาบอกเขาเคยซื้อมาสี่พัน คุณตั้งสองหมื่น
ตั้งแบบ เจาะเจาะ ลูกค้าบนบนเลย
ไม่เคยเจอลูกค้าบอกว่าพี่ผมเห็นแปด พี่ซื้อของพี่สามตัวพี่เรียกผมตัวนึง
พี่พี่ก็ต้องพยายามพูดอะไรเพื่ออะไรโอ้อวดสรรพคุณให้มันขึ้นสูง
มันไม่มีอะไรให้อวดอย่างมันคือจะอวดบอกว่าเออ
มันมันมี
มีอะไรนะพี่แม่งก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากสายพานเส้นเดียว
บอกว่าอะไรนะ service service ดีอะไรอย่างนี้บริการหลังการขาย
มันไม่มีอะไรต้องซ่อมไง คือถ้ามันมีมอเตอร์มีอะไรก็ยังงบ คือไม่รู้จะซ่อมอะไรนอกจากสายพานเส้นเดียว แปลงแปลงก็หาซื้อทั่วไปได้
ได้ได้คิดไปก่อนเลยนะว่าแบบลูกค้าแบบไหนที่จะซื้อแบบไหน
ที่ไม่เช็ค ที่ไม่เช็ค
ที่มีที่มีอะไรนะคะ
ที่เขาไม่เช็คกัน
เขาเขาไม่เช็ค
มีมีซื้อเหมือนกันสองหมื่นเนี่ย
เออเออเออ ไม่แต่แบบหมายถึงว่าถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็ซื้ออย่างมากก็ตัวเดียวใช่ไหมแล้วแบบสถานที่แบบไหนที่ลูกค้าแบบไหนเขาจะซื้อกันเยอะๆไม่มีใช่ไหมส่วนใหญ่ที่เขาซื้อแบบ
เขาไม่เช็คราคา ก็มีมีมีแต่มันคือโรงงานเดียว พวกนี้คือโรงงาน
ที่อาจจะต้องเป็นพวกโรงงานญี่ปุ่นใช่ไหมที่เขาแบบ
คือคือโรงงานคือโรงงานที่เขามีหลายโรง เขาจะแยก แต่ถ้าแบบเป็นโรงใหญ่โรงเดียวพวกนี้ก็แช่ซื้อเต็มที่ก็สองตัวแต่ถ้ามันคือของเขาว่ามันแยกโรง อยู่ในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละแต่มีหลายโรง ก็อย่าง เอ็น เอส เค Bearing เนี่ย ก็ใช้สี่
บริษัทใหญ่
เนี่ยพี่ก็แพ้ ตามทีปีหนึ่งถึงเวลาก็แพ้
ยิ่งโรงงาน
แต่แพ้เท่าไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าพี่ให้ให้ลูกชายเขาเข้ามาเพราะพี่ พี่เป็นคนแนะนำให้พี่เขาเข้ามา ไม่งั้นมันจะแพ้บริษัทคู่แข่งที่บอกไปลูกเขา
อ๋อ แล้วยิ่งบริษัทใหญ่ๆเขายิ่งแบบประสบการณ์จากซื้อเขายิ่งแบบเคร่งอะเรื่องราคา
จริงๆเขาบอกพี่ลดอีกนิดนึงอะพี่ได้แล้วเขาก็ขอแหละแต่เราไม่ให้เพราะเราลดไปเยอะ แต่อย่างน้อยเราก็ทำให้มันเป็นไปได้ ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็ถามเจ้านาย ราคาเราก็ไม่ได้เอา ลูกเจ้านายเข้ามา อย่างน้อยเนี่ยก็เอามาทำงาน อย่างน้อยก็เป็น เจ้านายก็เป็นเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทนั้นอยู่แต่นายก็ยังเป็นเจ้าของเนี่ย
เฮ้ยทำได้
เออก็
แกทำอะไรก็ดีอยู่ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง
ขนาดลูกชายเขาก็ยังทำตัวเลยตอนนี้ลูกชายเขาตอนนั้นมีของ เขาเอาของจีนเข้ามาเต็มตัว แต่เริ่มที่จะท้อ ตลาดจีน
ใช่ใช่
ก่อนเขาบอกพวกคุณเนี่ยหลงแต่หลงแต่คิดว่าของมันดีจะขายได้ ไม่เคยคิดมีแต่คุณมีแต่คุณเนี่ยคิดว่าของมันดี ของมันเงิน เอ้ย
อะไรวะ
มาลงไป
ลมเสีย โอ้จะน็อกเปล่า
แกล็อกแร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 ก กูล็อกก่อน
ตีได้เลย
คนหนึ่งคนหนึ่ง
ห่างกันไม่เยอะ
ผมซ้ำนะผมไม่ได้ซ้ำเลย
แต้ม แต้มห่างกันไม่เยอะ
ส่งมาแล้ว